ในเมืองแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบไปด้วยภูผาป่าไม้ที่สวยงาม และในเมืองแห่งนี้มีครอบครัวเศรษฐีหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่เพิ่งจะแต่งงานและอยู่ร่วมกันได้ไม่นาน ฝ่ายภรรยามีนามว่ามังคลา ฝ่ายสามีมีนามว่ารามะ เมื่อทั้งสองอยู่ร่วมกันได้หลายเดือน ภรรยาของเศรษฐีรามะก็เกิดตั้งครรภ์มีลูกคนแรก เมื่อทั้งสองรู้ว่าพวกเขากำลังจะมีบุตรนั้น พวกเขาทั้งสองก็พากันดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อตอนนางมังคลาตั้งท้องได้ 2-3 เดือน นางก็ไม่มีอาการแพ้ท้อง หรือมีอาการแปลกๆแต่อย่างใด แต่พอเมื่อนางอุ้มท้องได้ 5-6 เดือน นางก็เริ่มมีอาการแปลกๆไปกว่าเดิม กล่าวคือนางนั้นรู้สึกอยากจะกินแต่ไข่ของงู ซึ่งนางมังคลาเองก็ไม่รู้ว่านางเกิดอยากของกินแบบนี้ได้อย่างไร ทั้งที่เมื่อก่อนนั้นนางไม่เคยคิดจะอยากกินของแบบนี้ด้วยซ้ำ เมื่อนางที่ทนไม่ไหว นางก็ได้แต่บอกให้สามีของนาง ให้บอกคนรับใช้ออกไปตามหาไข่ของงู เพื่อนำมาประกอบอาหารให้แก่นาง เมื่อเป็นเช่นนั้น เศรษฐีรามะก็ได้สั่งให้คนรับใช้ของเขานั้น ให้ออกไปตามหาไข่ของงู เพื่อนำมาปรุงอาหารให้แก่เมียของตน เมื่อนางมังคลาได้กินอาหารที่มีส่วนผสมของไข่งูแล้ว นางก็เกิดอารมณ์ดีและพอใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้เศรษฐีรามะจะหาหมอเก่งๆมาดูอาการและรักษาอาการของนาง ก็ไม่มีใครสามารถบอกสาเหตุที่นางกินแปลกๆแบบนี้ได้ บรรดาหมอยาก็แค่ให้เหตุผลกับทั้งสองว่า เป็นธรรมดาของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ที่มักจะมีอาการแปลกๆเช่นนี้ หมอยายังบอกทั้งสองอีกว่าจงอย่าได้เป็นกังวลไปเลย จนวันหนึ่ง มีชาวบ้านพากันลือว่า ในถ้ำในป่าลึกนั้น มีชาวบ้านไปเห็นงูเผือกตัวใหญ่สีขาว มันกำลังนอนเฝ้ารังไข่ของมันอยู่ในนั้น ซึ่งไข่ของมันนั้นมีขนาดใหญ่เท่าลูกของแตงโม และมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมาก ชาวบ้านจึงได้เอาข่าวนี้มาพูดคุยและแจ้งเตือนให้ชาวเมือง ไม่ให้เข้าไปใกล้ถ้ำแห่งนั้น เพราะกลัวจะเป็นอันตราย จนข่าวนี้ได้ยินไปถึงหูของนางมังคลา นางก็เกิดอยากจะกินไข่งูตัวนั้นทันที เรื่องนี้ก็เดือดร้อนถึงคนรับใช้ของเธอที่จะออกไปเอาไข่งูนั้นมาให้เจ้านายของพวกเขาได้ทำกิน แต่เมื่อพวกเขาออกไปตามหาถ้ำที่ชาวบ้านบอกมานั้น พวกเขาก็พบกับงูตัวใหญ่สีขาวที่กำลังแผ่แม่เบี้ยกกไข่ของมันอยู่นั้น ด้วยความที่มันหวงไข่ของมัน มันก็ส่งเสียงขู่พวกคนรับใช้ของเศรษฐี จนทำให้พวกเขานั้นหวาดกลัว และไม่มีใครกล้าเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง เพื่อจะเอาไข่ของงูตัวนี้ไปให้นาง เมื่อไม่มีใครกล้าเข้าไปเอาไข่ของงูตัวนี้ นางก็ได้แต่อ้อนวอนให้สามีของนางนั้น ไปเอาไข่ของงูตัวนี้ด้วยตัวเอง ถ้าหากนางไม่ได้กิน นางก็คงจะขาดใจตายอย่างแน่นอน ด้วยความที่เศรษฐีรามะสงสารและรักเมียของเขามาก เขาจึงต้องจำใจเดินทางไปที่ถ้ำของงูใหญ่ด้วยตัวเอง เมื่อเศรษฐีรามะไปถึง เขาก็ไม่เห็นแม่งูอยู่ตรงนั้น เขาก็ได้แต่หวังว่าจะเดินเข้าไปอุ้มเอาไข่ของงูกลับบ้าน แต่ในจังหวะที่เขาจะเดินออกจากถ้ำ เขาก็ต้องตกใจ เพราะงูตัวใหญ่สีขาวกำลังแผ่แม่เบี้ยอยู่ต่อหน้าของเขา และสุดท้ายเศรษฐีรามะก็ถูกงูตัวใหญ่ฉกตายอยู่ในถ้ำแห่งนั้น เพราะความอยากของผู้เป็นภรรยา เมื่อนางมังคลาที่รู้เรื่องว่าสามีอันเป็นที่รักของนางนั้นถูกงูฉกตายในถ้ำ นางก็ร้องไห้โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก นางได้แต่เฝ้าโทษลูกในครรภ์ของนาง ว่าลูกในครรภ์ของนางนั้นคงจะเป็นภูตผีมาเกิด จึงทำให้นางนั้นต้องมาคิดอยากกินอาหารแปลกๆเช่นนี้ ด้วยเหตุนี้เมื่อนางมังคลาคลอดลูกของนางออกมาเป็นบุตรชาย ผู้มีหน้าตาน่ารักน่าชัง แต่ด้วยความโกรธและเกลียดเด็กทารกที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้สามีของนางต้องตาย นางจึงได้นำเอาทารกน้อยนั้นไปไว้ในแพและลอยไปตามแม่น้ำจนหลายวันผ่านไป แพของเด็กทารกน้อยก็ได้ลอยมาถึงท่าสวนของตาอินกับยายเมียน เมื่อตากับยายทั้งสองเห็นเด็กทารกที่ถูกลอยแพมากับสายน้ำทั้งสองจึงได้นำเอาเด็กน้อยนั้นมาเลี้ยงไว้ และได้ตั้งชื่อให้เด็กทารกว่านาทีที่หมายถึงผู้ที่มากับสายน้ำด้วยความที่ตายายทั้งสองนั้นไม่มีลูกหลาน พวกท่านทั้งสองจึงได้เลี้ยงดูนาทีเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่ได้มั่งมีเท่าไหร่ตาอินกับยายเมียนก็ไม่เคยให้นาทีนั้นต้องอดอยากเลยแม้แต่น้อย และเมื่อนาทีโตขึ้นเป็นวัยเด็กเขาก็เป็นเด็กที่มีรูปร่างสง่างาม ดูแล้วก็ไม่เหมือนเด็กที่เกิดในครอบครัวยากจนเลยแม้แต่น้อย ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด เพราะพ่อแม่ของนาทีนั้นก็เป็นผู้ดีมีวงตระกูล และสิ่งหนึ่งที่ตาอินกับยายเมียนรู้สึกแปลกใจนั้น ก็คือเวลาที่นาทีเห็นพวกงู เด็กชายนั้นก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวพวกงูเหมือนเด็กทั่วไปแต่อย่างใด ไม่หนำซ้ำเมื่อพวกงูที่เห็นนาทีจ้องตาของพวกมันนั้น พวกมันก็ดูเหมือนจะหวาดกลัวเขา แล้วพวกงูเหล่านั้นก็รีบหนีเข้าป่าไปในทันที เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีงูตัวใหญ่หวังจะมาขโมยกินไก่ในเล้าไก่ของตากับยาย ไก่มันก็ส่งเสียงร้องโหวกเวกโวยวายทำให้สองตายายนั้นรีบวิ่งมาดู จึงได้พบว่ามีงูตัวใหญ่ มันกำลังจะกินไก่ในเล้าไก่ของพวกเขาทั้งสอง ถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งสองนั้นจะไล่งูตัวนั้นเท่าไหร่ มันก็ไม่ยอมหนีไปสักที แต่เมื่อนาทีที่ได้ยินเหตุการณ์ และเข้ามาดูเล้าไก่ตากับยายนั้น นาทีที่เห็นงูตัวใหญ่ เขาก็จ้องงูตัวนั้นตาเขม็ง เมื่องูตัวนั้นที่เห็นแววตาของนาที มันก็รีบปล่อยไก่ในเล้าแล้วก็รีบเลื้อยหนีในท่าทีที่หวาดกลัวเมื่อตาอินกับยายเมียนที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งทั้งสองจึงได้พานาทีนั้นไปหาท่านผู้เฒ่าคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านเพื่อให้ท่านผู้เฒ่านั้นดูดวงชะตาและที่ไปที่มาของเด็กคนนี้เพราะว่าผู้เฒ่าคนนี้ทุกคนต่างก็ให้ความนับถือและเป็นผู้ที่ล่วงรู้อดีตและอนาคตของผู้คนได้เมื่อท่านผู้เฒ่าพิจารณาดูอดีตของนาทีนั้นจึงทำให้ทราบว่านาทีนั้นเป็นเชื้อสายของพญาครุฑที่จุติมาเกิดเมื่ออยู่ในครรภ์มารดาก็ทำให้มารดานั้นอยากกินแต่ไข่ของงูและด้วยเหตุแห่งกรรมที่นำพาให้ผู้เป็นมารดานั้นส่งคนไปพลัดพรากไข่ของงูมาจากแม่ของมันจึงทำให้นาทีนั้นมีกรรมติดตัวมาด้วยและด้วยผลกรรมนี้จึงทำให้นาทีถูกแม่ของตนอาศัยแพลอยน้ำมาและท่านผู้เฒ่ายังเห็นอีกว่าเมื่อตอนเด็กคนนี้ถูกลอยแพมานั้นก็มีบริวารของพวกครุฑมาเฝ้าเลี้ยงดูตลอดทางจึงทำให้เด็กปลอดภัยจนมาถึงท่าน้ำของตาอินกับยายเมียนและท่านผู้เฒ่ายังรับรู้ได้อีกว่าเด็กผู้นี้ถ้าถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีก็จะกลายเป็นผู้ที่มีคุณธรรมแต่ถ้าเลี้ยงดูในทางที่ผิดก็จะกลายเป็นผู้ที่ข่มเหงรังแกผู้อื่นโดยเฉพาะกับพวกงูและนาคทั้งหลายและผู้เฒ่ายังเห็นอีกว่าเด็กผู้นี้ในอนาคตข้างหน้านั้นจะเป็นผู้มีพระคุณกับพระเจ้าผู้ครองเมืองแห่งนี้เมื่อเห็นเช่นนั้นท่านผู้เฒ่าจึงได้อาสาที่จะอบรมบ่มสอนนาทีให้แก่ตากับยายทั้งสองซึ่งตากับยายเองก็ยินดีที่จะให้ท่านผู้เฒ่านั้นอบรมสั่งสอนบุตรชายของพวกเขาเมื่อนาทีที่ได้อยู่กับท่านผู้เฒ่านั้นเขาก็ถูกท่านผู้เฒ่านั้นสั่งสอนให้เขาเป็นคนที่รู้จักรักษาศีลภาวนาและสั่งสอนให้เขาเป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อผู้อื่นด้วยการที่นาทีถูกอบรมบ่มสอนมาจากผู้ที่มีเมตตาและมีศีลธรรมนั้นจึงทำให้นาทีโตขึ้นมาเป็นชายหนุ่มผู้มีรูปร่างสง่างามทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อพอเขาโตเป็นหนุ่มแล้วสองตายายและท่านผู้เฒ่าที่เคยเลี้ยงดูเขามาเหมือนดั่งพ่อแม่นั้นก็มาจากเขาไปด้วยอายุสังขารด้วยเหตุนี้จึงทำให้นาทีชอบอยู่เงียบๆคนเดียวส่วนมากเขามักจะชอบอยู่ในป่าเขาเพราะบางครั้งนาทีก็คิดว่าชีวิตนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่อใครจนในวันหนึ่งได้มีเจ้าหญิงของพระราชามีนามว่าเจ้าหญิงมัลลิกานางเป็นธิดาพระองค์เดียวของพระเจ้าโคธนะแห่งเศรษฐานครด้วยรูปร่างและใบหน้าอันสวยงามของเจ้าหญิงนั้นจึงทำให้พระเจ้าโคธนะนั้นทรงหวงและรักธิดาของพระองค์มากในวันหนึ่งเจ้าหญิงมัลลิกาได้ออกไปเที่ยวสวนดอกไม้นางก็ได้เที่ยวดูและเด็ดดอกไม้ใบไม้อยู่ในสวนตามประสาของหญิงชาววังแต่ในขณะนั้นเองก็ได้มีงูที่มีพิษร้ายแรงที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในพุ่มดอกไม้ งูตัวนั้นได้ออกมากัดเข้าที่มือของเจ้าหญิงท่ามกลางความตกใจของคนรับใช้ที่ไม่มีใครช่วยเจ้าหญิงไว้ได้ทันด้วยพิษร้ายแรงของงูจึงทำให้เจ้าหญิงมัลลิกานั้นเกิดล้มป่วยและกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราถึงแม้ว่าพระเจ้าโคธนะนั้นจะหาหมอที่เก่งที่สุดมารักษาแต่อาการของเจ้าหญิงนั้นก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยด้วยเหตุนี้ก็ยิ่งทำให้พระเจ้าโคธนะนั้นเกิดความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเจ้าหญิงมัลลิกาเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของพระองค์ถ้าหากนางทรงเป็นอะไรไปพระองค์ก็คงต้องอกแตกตายเป็นแน่แท้เมื่อธิดาของผู้เป็นที่รักของพระเจ้าโคธนะเกิดล้มป่วยพระองค์ก็ไม่มีจิตใจที่จะทำการดูแลเหตุบ้านการเมืองในช่วงนั้นที่เมืองเศรษฐานครก็เกิดความโกลาหลวุ่นวายอยู่ไม่น้อยด้วยเหตุนี้บรรดาเสนาอามาตย์ที่อยู่ในวังหลวงจึงได้พากันหารือกันว่าจะหาทางออกเช่นไรหากเจ้าหญิงมัลลิกาเกิดไม่ฟื้นพระเจ้าโคธนะผู้ปกครองบ้านเมืองด้วยความสงบร่มเย็นอยู่สืบมาก็คงจะต้องสิ้นพระชนม์ตามธิดาของพระองค์เป็นแน่แท้เมื่อทุกคนยังพอมีความหวังจึงได้ลงความเห็นกันว่าให้ไปประกาศข่าวตามหัวเมืองต่างๆว่าถ้าหากมีผู้ใดสามารถรักษาอาการประชวรของเจ้าหญิงมัลลิกาได้ชาวเมืองเศรษฐานครจะมอบรางวัลให้แก่ผู้นั้นอย่างงามเมื่อข่าวนี้ได้แพร่กระจายออกไปก็มีบรรดาหมอยาหลายคนมารักษาอาการของเจ้าหญิงแต่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถรักษาอาการของเจ้าหญิงได้เช่นเดิมวันหนึ่งในขณะที่นาทีที่กำลังจะเดินทางออกจากป่านั้นเขาก็ได้เห็นงูตัวหนึ่งที่ถูกก้อนหินทับลำตัวของมันเอาไว้อยู่มันกำลังนอนดิ้นด้วยความเจ็บปวดทรมานเมื่อนาทีที่เห็นงูตัวนั้นชายหนุ่มก็ช่วยผลักก้อนหินก้อนนั้นออกจากตัวของมันเมื่อมันหลุดออกจากก้อนหินมันก็เลื้อยไปหลบอยู่ข้างหลังพุ่มไม้ทันทีเพราะว่าสายตาของมันนั้นมองเห็นนาทีเป็นนกยักษ์ตัวใหญ่ที่มีดวงตาสีแดงเพราะสัญชาตญาณของงูมันจะกลัวพวกนกยักษ์หรือบริวารของพญาครุฑนาทีที่สามารถพูดคุยกับงูได้เขาจึงได้บอกมันว่าไม่ต้องกลัวและชายหนุ่มก็ชวนมันพูดคุยเมื่อได้พูดคุยกับนาทีก็ทำให้ความกลัวของมันนั้นผ่อนคลายลงบ้างและมันก็คิดว่าชายหนุ่มผู้นี้คือผู้ที่มีจิตใจดีมีเมตตาเพราะถ้าหากเขาอยากจะทำร้ายตัวเองเขาก็คงจะไม่ช่วยชีวิตมันเอาไว้งูตัวนั้นเล่าให้นาทีฟังว่าวันนี้เขากำลังจะเดินทางไปไหว้ราชางูผู้เป็นใหญ่อยู่ในถ้ำแต่เมื่อมาถึงตรงนี้ก็เกิดมีก้อนหินกลิ้งลงมาทับร่างของเขาเอาไว้ ถ้าหากไม่ได้นาทีมาช่วยมันก็คงต้องตายอย่างแน่นอนงูตัวนั้นได้แต่กล่าวขอบคุณและมันยังบอกนาทีอีกว่าถ้ามีอะไรให้เขาช่วยเหลือให้ชายหนุ่มนั้นเข้ามาหามันได้ทุกเมื่อในป่าแห่งนี้แล้วก็ร้องเรียกมันว่าซูซู3 ครั้งและมันจะออกมาหา เมื่อนาทีเดินทางเข้ามาในเมืองเขาก็ได้ยินชาวเมืองกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหญิงมัลลิกาผู้ถูกพิษของงูร้ายเมื่อนาทีที่รู้ข่าวของเจ้าหญิงผู้โชคร้ายนาทีจึงได้เดินทางเข้าไปในวังเพื่อขอดูอาการของเจ้าหญิงเมื่อนาทีเข้าไปในตำหนักของเจ้าหญิงนั้นนาทีก็มองดูใบหน้าของเจ้าหญิงที่กำลังนอนหลับไม่ได้สติบนเตียงของนางนั้นชายหนุ่มก็หวั่นไหวกับใบหน้าอันงดงามของเจ้าหญิงอยู่ไม่น้อยถึงแม้ว่าใบหน้าของเจ้าหญิงจะซีดเผือดอยู่บ้างแต่มองยังไงเจ้าหญิงนั้นก็ยังงดงามเหมือนเดิมเมื่อมองดูแขนของเจ้าหญิงในข้างที่ถูกงูกัดนั้นตอนนี้ก็มีความคล้ำและมีเกล็ดสีดำรุกลามขึ้นไปมากพอสมควรหากไม่รีบช่วยเอาไว้เจ้าหญิงนั้นก็คงจะสิ้นใจในไม่ช้าเมื่อเห็นเช่นนั้นนาทีก็คิดขึ้นมาได้ว่าเขานั้นคงจะต้องกลับไปถามเจ้าซูซูถึงวิธีแก้พิษของงูนี้ให้แก่เจ้าหญิงว่าแล้วชายหนุ่มก็ได้บอกพระเจ้าโคธนะว่าพรุ่งนี้เขาจะกลับมาพร้อมสมุนไพรเพื่อรักษาอาการของเจ้าหญิงและแล้วชายหนุ่มก็กลับเข้าไปในป่าแล้วก็เรียกให้ซูซูออกมาหาเมื่อเจ้าซูซูมาหานาทีชายหนุ่มก็ถามถึงวิธีรักษาพิษของงูเจ้าซูซูก็บอกว่าราชางูของเขาที่อยู่ในถ้ำนั้นมียารักษาพิษของงูได้ทุกชนิดที่อยู่บนโลกใบนี้ว่าแล้วซูซูจึงได้พานาทีไปหาราชาของเขาที่อยู่ในถ้ำบนหุบเขา แล้วซูซูก็เล่าให้ราชางูของมันฟังว่าชายผู้นี้เคยช่วยชีวิตของเขาเอาไว้เมื่อตอนที่เขาถูกก้อนหินนั้นทับร่างเอาไว้ซึ่งราชางูก็แปลกใจอยู่เล็กน้อยที่บริวารของพวกครุฑอย่างนาทีจะช่วยชีวิตบริวารของตนเอาไว้เมื่อราชางูเห็นว่าเขาเป็นคนดีและเคยช่วยเหลือบริวารของตนราชางูจึงได้มอบยาถอนพิษให้แก่ชายหนุ่มซึ่งยาตัวนี้มันก็คือน้ำลายที่มาจากฟันเล่มพิเศษของราชางูนั่นเองเมื่อได้ยาสมุนไพรมาแล้วนาทีก็รีบเอายานั้นมาทาแผลให้เจ้าหญิงมัลลิกาทันทีเป็นที่น่าอัศจรรย์เมื่อถูกยาสมุนไพรที่มาจากน้ำลายของราชางูเจ้าหญิงมัลลิกาผู้หลับไหลมาหลายวันนั้นก็ฟื้นคืนมาจากอาการหลับไหล เมื่อเจ้าหญิงมัลลิกาหายจากพิษงูร้าย ก็ทำให้พระเจ้าโคธนะและชาวเมืองเศรษฐานครนั้นดีใจเป็นอย่างมาก และเมื่อเจ้าหญิงมัลลิกาเห็นหน้าของชายหนุ่มผู้ช่วยชีวิตของตนเอาไว้ เจ้าหญิงก็เกิดตกหลุมรักนทีในทันที ซึ่งความรู้สึกของนทีเองก็มิได้แตกต่างจากเจ้าหญิงมัลลิกาเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น พระเจ้าโคธนะจึงได้ยกธิดาของตนนั้นให้เข้าพิธีอภิเษกกับนที ชายสามัญชนธรรมดาที่มีบุญคุณแก่พระองค์ที่ช่วยชีวิตของธิดาของตน ผู้เปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของตนนั้นให้รอดพ้นจากความตาย หลังจากนั้นเจ้าชายนทีกับเจ้าหญิงมัลลิกาก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอยู่เรื่อยมา